สวัสดีครับ มาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นฝากกดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel นะแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาสอนการอัปเดตแฟลช Godox X ทู ทรี นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น for Canon นะของผมเพราะส่วนใหญ่ผมใช้ Canon แล้วก็มี Sony บ้างแต่ผมก็ไม่ได้ซื้อแฟลชอะไรเลยเพราะส่วนใหญ่ผมไม่ได้ใช้แฟลชถ่ายของ Sony นะครับ พอดีผมเคยทำสอนแล้วล่ะแต่คราวนี้เนื่องจาก ทาง Godox เนี่ยเขามีการอัปเดตเว็บไซต์ใหม่นะครับวิธีการโหลดบางคนเขาก็มีคนทักมาว่าเขาโหลดไม่ได้ผมก็เลยอาจทำคลิปให้ใหม่นะครับ วิธีการนะครับก็อันแรกก็ต้องไปหาไฟล์ก่อนนะ firmware ก่อนก็พิมพ์ Google เลยก็ได้นะครับ firmware flash Godox อ่าแล้วก็เข้าไปนะครับ ก็จะเจอตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็ search รุ่นที่เราใช้นะครับอย่าง trigger ผมก็คือ X ทู T ก็แล้วก็ค้นหานะครับ อ่า ก็จะมีตามนี้นะครับแต่ผมยังงงว่าไอ C ไอ Z ศูนย์ หนึ่ง เวอร์ชันนี่คืออะไรผมไม่แน่ใจนะ อ่าของอะไรผมใช้ Canon นะครับผมก็ทำการดาวน์โหลดอ่าดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จเรายังใช้ไม่ได้นะอันนี้คือตัว firmware เฉยมันจะต้องเอาตัวที่ install firmware อ่านะครับเราก็แตกไฟล์ออกมา อ่านในนี้นิดนึงนะครับเพราะมันจะบอกอยู่ว่าเราต้องใช้ อ่า Canon เนี่ยหาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อ่าเราต้องใช้ตัวซอฟต์แวร์สำหรับการอัปเดตก็คือตัว จี ทรี นะครับ อ่า สังเกตตรงนี้นะครับ จี ที ตรงนี้นะครับ อ่านะแล้วเราก็กลับไปที่ตัวเว็บไซต์มันนะครับ อ่าแล้วก็หาตัวกดมาตรง firmware นะครับ firmware launch launcher installer installer นะครับอ่าออกเสียงผิดก็ขออภัยนะครับ firmware launcher installer อ่าถูกไหมเนาะ เราก็เลือกนะครับอ่ามันก็จะมีตรงนี้ เราเลือกให้เป็น Windows ด้วยนะครับอย่าเลือกผิดนะถ้าเป็น Mac เนี่ยก็จะไม่ได้นะมาให้ใช้ จี ที นะครับเราทำการโหลด จี ที เข้ามา แล้วก็แตกไฟล์ จี ที อ่า ครับ จี ที ก็อ่าตรงนี้ก็ เวลามันแตกมันจะขึ้นมาอย่างนี้ครับเราก็เลือก อย่าลืมนะครับต้องเลือกให้ถูกนะอ่าแต่แล้วเราจะขึ้นหน้านี้มานะครับเราก็ทำการ อ่าเสียบแฟลชเข้าไป แฟลชไม่ต้องใส่ถ่านนะครับ ใส่ เสียบเข้าไปนะครับ ยู เอส บี C เสียบปั๊บ อ่ามันก็ขึ้นมานะครับ device connected นะเสร็จแล้วอ่าเราก็ ตัวไฟล์นี่ก็ดึงมานะครับวางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับอ่าแตกไฟล์มาแล้วก็ดึงมาผมดึงมาที่ Windows นะครับนะครับเราก็เลือก ตัว Open File นะครับแล้วก็หาตัวนี้นะครับ X ทู ที ซี อ่า โหลดให้ถูกตัวนะครับอัปเดตผิดไปด้วยเป็นไรบ้างนะครับขึ้นมาปุ๊บมันก็บอก Open File แล้วนะเราก็กด อัปเดต ปั๊บแล้วก็รอให้แถบตรงนี้ครบ นะแค่นั้นก็จบแล้วนะครับเราก็ทำการอัปเดต firmware แล้วจริงๆใช้เหมือนกันหมดนะครับ ตัว Flash Godox อ่าไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนตัว อะไรนะ trigger อัปเดตวิธีการเดียวกันนะครับ แต่ต้องเลือก firmware ให้ถูกตัวเสร็จแล้วมันก็อัปเดต device success นะครับ จบแล้วก็ไม่มีอะไรปิดเรียบร้อยนะครับ จบแค่นี้ครับ ง่ายๆ ก็ไปลองทำกันดูนะครับ อ่าส่วนเฟอร์อ่าลิงก์เนี่ยผมจะผมทิ้งไว้ให้นะ แต่ก็ต้องลองดูเพราะว่าบางทีมันมีอัปเดตก็ลองใช้ Google หาดูก็ได้นะถ้าเพราะบางทีลิงก์มันเปลี่ยน ถ้าเขามีการอัปเดตนะปุ๊บมันก็จะใช้ไม่ได้แล้วอ่านะครับ แค่นี้เนาะ ถ้าใครสงสัยก็ถามเพิ่มได้นะครับ จะยินดีจะทำให้ถ้าทำได้นะ จะทำคลิปตอบให้หมด ลาไปแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ